เฮ้ย จอทิ
กูไม่ไหวแล้ว
พ่อใหญ่แล้วเหรอ พ่อใหญ่ มันหลุดแล้ว มันหลุดจากพ่อใหญ่แล้ว
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าว มึงจะถามใครอีกล่ะ
มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ พ่อสอนพ่อสอน
พ่อสอนนี่พ่อสอนถีบเลย
เกิดอะไรขึ้นสาธิต
พ่อใหญ่ถีบหน้าไอ้ผีที่มันจับพ่อใหญ่มา
พ่อฉันเนี่ยนะ
เดี๋ยว
ใช่
พ่อฉันโอเคหรือเปล่า
สอน
อย่าเข้ามา
สอน
เดี๋ยว มึงเรียกชื่อกู มึงรู้จักกูเหรอ
ฉันขอโทษจ้ะพ่อสอน
อ้าว
พ่อสอน ฉันไม่อยากทำเลยจ้ะพ่อสอน ฉันโดนบังคับมา
ใครบังคับมึงวะ
พวกมันมาแล้ว
กูจะมาวิญญาณไอ้สอน
เราก็เคยบวชเรียนด้วยกันมาแล้วนะโยมหาน แล้วการวิญญาณเขาไปกักขังแบบนี้ มันเป็นบาปรู้ไหม
ชั่วเดียกูรู้อยู่แล้วแต่ในตัวกูมันมีอัตราเว้ย มันทนไม่ได้ กูต้องการวิญญาณไอ้สอน
กูไม่เข้าใจว่ามึงเอาจะเอาวิญญาณกูไปทำไม กูใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากกูร้องเพลง มึงจะเอากูไปทำเบี้ยบอเอากูใบหวยเหรอไอ้บ้า เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย อ้าว เฮ้ยมึงหยุดดิวะเฮ้ยหยุด โอ้ยหยุดหยุด เป็นอะไรกันอีกวะเฮ้ย มึงหยุด เอามึงก็หยุดสิวะมึงอะหยุดหยุด เฮ้ย อีกแล้ว
พ่อใหญ่
โอ๊ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ย สาธิต สาธิต เฮ้ย สาธิต
ไอ้เซน มึงเข้ามาอยู่ในนี้ ฉันได้แล้ว โชคดีนะ
สาธิต
ปล่อยด้วยฉันไม่ยอมให้แกได้ไปหรอก
อะไร เหรอไอ้หน้านวล
ปล่อยด้วย
โอมาท่านนะ
ละครไมโครโฟนม่วนป่วนรักดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
เร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เขาว่าไหวไหวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหม